สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะมาทำต้มแซ่บแบบบ้านๆเลยนะคะ ก็มาดูกันนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ แบบว่าไม่ต้มน้ำทิ้งเลยนะคะ เสียดายนะคะ เดี๋ยวโปรตีนหายหมดเลยนะคะเราก็ต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ ก็ล้างพวกเกลืออะไรหลายๆน้ำเลยนะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็ช้อนฟองทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาดูวิธีการทำกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไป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 ทำกันนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่หมูลงไปต้มเลยค่ะ เครื่องในทั้งหมดเลยนะคะ น้ำน้อยก็เติมเลยนะคะ ต้มกันไปยาวๆเลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำอีกนิดนะคะ น้ำมันน้อยไปนะ ต้มกันยาวๆเลยนะคะ ค่ะ ไฟกลางนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ฟองเริ่มเยอะแล้วนะคะ ตักฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ ใส่มะขามกับรากผักชีไปเลยนะคะ ต้มต่อไปค่ะ ช้อนฟองออกเลยนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ ช่วงระหว่างที่รอก็หั่นต้นหอมผักชีไว้เลยนะคะ บีบน้ำมะนาวรอนะคะ เตรียมข้าวคั่วไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปรุงรสอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ นี่ค่ะพริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาชูรสรสดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่รสดีเลยนะคะ ชูรสก็ใส่ประมาณ แล้วแต่นะว่าจะใส่มากใส่น้อย มันก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ ใส่ไปก่อนนะคะ ถ้าไม่อร่อยไงก็ค่อยเติมนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเลยนะคะ ใบมะกรูดก็ฉีกฉีกเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่เยอะๆค่ะจะได้หอมนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ น้ำแห้งก็เติมได้อีกนะคะ เดี๋ยวมันจะเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเอามาปรุงอีกหม้อหนึ่งนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าน้ำมันน้อยไป เติมน้ำไปแล้วนะคะ พยายามช้อนฟองออกนะคะ เนี่ยค่ะฟองอ่ะ เอาฟองออกให้หมดนะคะ จะได้ไม่เหม็นนะคะ เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ ช้อนฟองออกให้หมดค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ค่ะเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ตอนนี้ก็ตักหม้อนี้นะคะ มาใส่แค่ประมาณ1ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าน้ำมันแห้งเราก็ เติมต้มได้อีกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะนาวนะคะ ใส่ไปดูนะคะ ประมาณ2ซีกนะคะ มะนาวนี่ก็หลายวันแล้วค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมได้อีกนะคะ ต่อไปก็พริกค่ะ น้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลาก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นแล้วแต่ว่าใครจะใส่เผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ ฉันก็จะใส่ประมาณ2ซองนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีเลยนะคะ ลวกเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปด้วยค่ะ จะได้หอมค่ะ ข้าวคั่วก็แล้วแต่จะใส่นะคะ กะเอาค่ะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ มีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะ หมูเนี่ยเราต้องล้างเกลือให้สะอาดนะคะ อันนี้น้ำเนี้ยเราก็จะต้มใส่เกลือไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่กล้าใส่น้ำปลาเยอะนะคะ เผื่อว่ามันจะเค็มนะคะขอชิมนิดนึงค่ะ เปรี้ยวแล้วเผ็ดแล้วเค็มแล้วนะคะ พอดีเลยนะคะ ก็รสชาติประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากใส่ต้นหอมผักชีเยอะก็ใส่ไปอีกได้เลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ถ้าจะให้แซ่บจริงๆต้องใส่พริกเยอะๆเลยค่ะ เอาแบบเผ็ดๆเลยนะ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ เค็มก็ต้องถึงด้วยนะคะ สามรสนะคะ อันนี้ของวันท้องอะแค่นี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะท่านคุณผู้ชมคะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ใส่จานใส่จานเลยนะคะ ใส่จานค่ะ ใส่ถ้วยใส่ถ้วยค่ะ หอมข้าวคั่วนะคะ คุณผู้ชมคะ ไปกินด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ไปค่ะ อร่อยค่ะ แค่นี้ละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดู ติดตามรับชมกันมานะคะ ก็ฝากไว้กันแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกินต้มด้วยกันนะคะ อาชิมให้คำหนึ่ง เปรี้ยวถึงค่ะ เผ็ดถึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ